การปฏิบัติธรรมเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดในการเกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งยังมีผลต่อมวลมนุษยชาติทั้งหลายสุขทั้งหลายทั้งปวงบังเกิดขึ้นได้ถ้าใจบริสุทธิ์หยุดนิ่งการที่จะทำให้โลกของเราเข้าถึงยุคแห่งสันติสุขที่แท้จริงได้นั้น ต้องเริ่มต้นด้วการปฏิบัติธรรมทำใจให้หยุดใจให้นิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นทางเอกสายเดียวที่จะเข้าสู่ภายในได้เพราะในตัวของมนุษย์ทุกๆคนมีกายธรรมอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาไหน พูดภาษาอะไรหรืออยู่ส่วนใดของโลกก็ตามสามารถที่จะเข้าถึงธรรมกายได้โดยการปฏิบัติที่ถูกต้องและทำอย่างถูกวิธีหากเรามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเข้าถึงธรรมกายแล้วก็ต้องลงมือปฏิบัติธรรมด้วยความสมัครใจมีฉันทะ แล้วก็ทำด้วยความบริยะอุตสาหะมีความเพียรที่สม่ำเสมอก็จะเข้าถึงพระธรรมกายได้อย่างแน่นอนมีวาระแห่งสุภาษิทธิปรากฏอยู่ในสุภะเถราประธานที่9ความว่าผู้ใดเอาร่มกิสนาและมลริซ้อน บังร่มให้เราในการที่สุดเราจากพยากรณ์ผู้นั้นท่านทั้งหลายจงฟังเรากล่าวบุคคลผู้นี้เนะี่เคลื่อนจากโลกนี้แล้วจากไปสู่หมู่เทวดาชั้นดุสิตเขาได้เสวยรัชสมบัติในชั้นดุสิตนั้นแล้ว จากไปสู่ชั้นนิมมานารดีเขาถวายดอกมาลิซ้อนอันประเสริฐสุดด้วยอบายนี้แล้วจากปรารบกรรมของตนสวยสมบัติบุคคลผู้นี้จากบังเกิดในชั้นดุสิตนั้นอีกเคลื่อนจากชั้นนั้นแล้วจากไปสู่ความเป็นมนุษย์พระรานิสง แห่งการบูชาพระรัตนตรัยนั้นมีอานิสงส์ไม่มีประมาณผู้มีศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยมสร้างบุญถูกแหล่งแห่งเนื้อนาบุญนับได้ว่าเป็นผู้ที่โชคดีที่สุดในการเกิดมาเป็นมนุษย์ดังถ้อยคำอนันงดงามที่หลวงพ่อน,นำมากล่าวนี้ เป็นคาถาของพระอาหารหันตเถระเจ้ารูปหนึ่งผู้ทราบซึ่งในผลแห่งการสร้างบาร,รมีหลังจากได้บรรลุธรรมแล้วท่านได้ย้อนกลับไปดูบุพกรรมที่ได้ประสบมาด้วยตัวของตัวเองแล้วท่านก็นได้กล่าวเอาไว้เป็นเครื่องยืนยันว่าผลแห่งบุญนั้นมีจริงดีจริง และหากใครได้ทำก็เชื่อมั่นได้เลยว่าต้องได้อานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ไพศาลจริงเช่นกันเมื่อครั้งที่ท่านยังสร้างบาร,รมีอยู่นั้นท่านก็เป็นสมมาทิฏฐิเชื่อเรื่องกรรมและผลของกรรมได้สร้างบุญในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆตามวาระโอกาส ในภพชาตินั้นๆแต่ท่านยังไม่มีโอกาสที่จะสร้างบุญพิเศษอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าใดนักครั้นสั่งสมบุญแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานมุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพานไม่ได้ทำตัวให้ปล่าประโยชน์อย่างโมฆบุรุษที่ดูเบาละเลย ในเรื่องการสร้างบารมีในภพชาตินั้น,น,นเลยท่านสั่งสมบุญมาเรื่อยๆจนเป็นนิสัยรักในการสั่งสมบุญข้ามภพข้ามชาติจนกระทั่งมาถึงในสมัยของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าปาทุม,มุตตระ ในพบชาตินี้ผลแห่งบุญเก่าที่ท่านได้สั่งสมมาส่งผลให้ท่านลงมาเกิดในเรือนที่มีชื่อเสียงและฐานะดีตระกูลหนึ่งในยุคนั้นกล่าวได้ว่าท่านเกิดมาอย่างผู้มีบุญเพราะเกิดมาท่ามกลางความสมบูรณ์พร้อม ทั้งทางรูปสมบัติสรัพสมบัติและก็คุณสมบัติที่ผู้มีบุญจะพึงได้ตัวของกโรบุตรนี้ก็เป็นผู้ที่เพียบพร้อมไปด้วยศรัทธามีความเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเจ้ายิ่งนักเมื่อบรรลุนิติภาวะแล้วท้าวบิดามารดาและญาติพีน้อง ก็ตบแต่งให้มีเจ้าเรือนตามประเพณีของชาวโลกทั้งหลายแม้จะอยู่ครองเรือนมีนาทีการงานที่ต้องรับผิดชอบแต่ก็ไม่เคยว่างเว้นจากการสร้างบุญเลยความเรื่มใสในพระราตนตรยัยไม่เคยลดน้อยถอยลงไปแม้แต่นิดเดียว แต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะสร้างบุญวิเศษที่ควรค่าแก่การจดจำเท่าใดนักจนกระทั่งพระผู้มีพระภาคเจ้าสเสด็จประกาศพระศาสนาไปทั่วชมพูทวีปยังสัตว์โลกทั้งหลายให้มีดวงตาเห็นธรรมมาถึงยุคป,ปลายแห่งพระชนชีพ พระพุทธองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพานในวันสุดท้ายก่อนจะเสด็จดับขันธปรินิพานนั้นก็ได้มีระสาวกทั้งที่เป็นครหัสและทั้งที่เป็นบนรรปชิตต่างก็มาประชุมกันมากมายคุณบุตรนี้นะ่ะมองเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงบรรทมบนพระแท่นซึ่งเป็นที่ปรินิพานและเห็นเทวด,ดาในหมื่นจัก,กรวาลมาประชุมกันก็บังเกิดความอัศจรรย์ใจในพุทธานุภาพจึงเข้าไปใกล้เตนน้อมบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยดอกไม้มีกลิ่นหอมมีดอกคนท่สอ ดอกลำเจียกและดอกอสโศกเขียวขาวเป็นต้นพร้อมกับก้มลงถวายบังคมด้วยความเลื่อมใสอันไม่มีประมาณได้มองเห็นพระวรกายอันผุดผ่องสว่างสได้วยฉับพันนรังสีท่ามกลางดอกไม้หอมที่ตนเองมอบถวายก็ยิ่งเกิดมหาพิติ รำพึงอยู่ในใจว่านับว่าเป็นบุญยราบอย่างไม่มีที่เปรียบที่เราได้สร้างบุญกับพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐพระบรมศาสดาสัมมาสมัมพุทธเจ้าพระนามว่าปะทุม,มุตตะผู้ยอดเยี่ยมในโลกทรงทราบความดำริของกลบุตรผู้มีบุญท่านนี้ ขณะบรนทมอยู่นั่นเองทรงปรารถนาที่จะให้กลุลบุตรนั้นบังเกิดมหาปีติยิ่งยิ่งขึ้นไปจึงได้ตรัสชื่นชมอนุโมทนาและพยากรณ์ว่าดูก่อนพุทธบริษัททั้งหลายผู้ใดเอาร่มกฤษณาและมลิซ้อนบางร่มให้เราในการที่สุด เราจับพยากรผู้นั้นท่านทั้งหลายจงฟังเรากล่าวบุคคลผู้นี้ได้สร้างบุญใหญ่อย่างไม่มีประมาณเคลื่อนจากโลกนี้แล้วจากไปสู่หมู่เทวดาชั้นดุสิตเขาจะได้เสเวยมหาสมบัติอันเป็นทิพย์ในชั้นดุสิตนั้นตลอด ระยะเวลาอันยาวนานหมดอายุของชาวสวรรค์ฉันดูสิสธิ์แล้วจากไปสู่สวรรค์ชั้นนิมมานารดีเขาถวายดอกมลิซ้อนอันประเสริฐสุดโดยอบายนี้แล้วมองเห็นมหาสมบัติทิพย์ก็บังเกิดมหาพิติมองเห็นกรรมที่ตนเองได้กระทำ จากปรารบกรรมของตนสวยสมบัติผู้นี้จะกลับมาบังเกิดในชัดด้นโดสิตนั้นอีกสวยมหาสมบัติทิพอยู่อย่างนั้นจึงจะเคลื่อนจากชั้นนั้นไปสู่ความเป็นมนุษย์ในสมัยของพระสมณโคดมพระมหานาคสากยบุตรผู้เลิศในโลก พร้อมทั้งเทวโลกผู้มีพระจักสุทรงยังสัตว์ให้ตัสรูเป็นอันมากแล้วจากเสด็จนิพพานในการนั้นกุลบุบรนี้นะี่ยอันกุศลกรรมตักเตือนแล้วจะเข้าไปเฝ้าพระสมณโคดมในวันเป็นที่ประนิพพานเหมือนการเข้ามาเฝ้าเราในวันนี้ พลันเข้าไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วจากทูลถามปัญหาในการนั้นพระสัพพัญยูสัมมาสัมพุทธเจา้าผู้เป็นนายกของโลกทรงให้ราเริงทรงทราบบุปกรรมจากทรงเปิดเผยสัจจะทั้งหลายเขาเยินดีว่าปัญหานี้นะ่พระบรมศาสดา ทรงปรารบแก้แล้วมีใจชื่นชมถวายบงคมพระบรมศาสดาแล้วจากทูลขอบวชพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นทรงฉลาดในธรรมเลิศทรงเห็นว่าเขามีบารมีเต็มเปี่ยมเหมาะสมที่จะบรรลุทำได้ทั้งมีใจเลื่อมใสยอย่างเต็มเปี่ยมยินดีด้ยกรรมของตน จากทรงให้บวชบุคคลผู้นี้หลังบวชเป็นนานตั้งใจปฏิบัติธรรมก็จะกำหนดรู้อัศวะทั้งปวงได้และจะเข้าถึงนิพพานในศาสนาของพระสมมะโคโดมพุทธเจ้ากุลบุตรผู้มีศรัทธาท่านนี้พอได้ฟังพุทธพยากรอย่างนั้น มหาปิติก็แผ่ขยายไปทั่วสารพางกายภาพแห่งการสร้างบุญและคามยากรในครั้งนั้นได้ประทับอยู่ในความทรงจำตลอดชีวิตด้วยบุญกรรมนั้นท่านดำรงอยู่จนสิ้นอายุขยัยและจากอัตภาพนั้นแล้วก็ไปเสวยทิพยะสมบัติ ในพบจันดุสิตและนิมมานรดีดังคำพยากรจากนั้นก็เสวยมนุษยสมบัติในหมู่มนุษย์เวลาที่เรามาเกิดไม่ว่าจะย่างก้าวไปที่ใดก็จะเป็นผู้ที่เขาบูชาด้วยดอกไม้ทั้งหลายในที่ติดตนเกิดแล้ว จนกระทั่งมาถึงพุทธุปปรปบาทการนี้บังเกิดในตระกูลที่สมบูรณ์โดยสมบัติตระกูลหนึ่งถึงแม้ท่านจะเห็นโทษในการมทั้งหลายก็ไม่สามารถออกบวชได้จนกระทั่งวันเสด็จดับขันธปรินิพานของพระผู้มีพระภาคจากของเราจึงมีโอกาส ได้เข้าเฝ้าแล้วทูลถามปัญหาพระบรมศาสดาพระองค์ก็ตอบปัญหาให้กระจ่างและทรงประทานการบำบัดชาอุปสมบทให้เจพาพระพระพักของพระองค์ท่านได้บำเพ็ญเพียรไม่นานก็ได้บุรุธรรมเป็นพระอรหันต์จริงดังพุทธบิจกรของพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าพระนามว่า ปาธมุตระทุกประการเห็นไหมจ๊ะว่าในชีวิตการสร้างบารมีของนักสร้างบารมีนั้นตางก็มีชีวประวัติการสร้างความดีกับเนื้อนาบุญทั้งสิน้นท่านจะได้โอกาสทำบุญกับเนื้อนาบุญและผลแห่งการบูชาเนื้อนาบุญนั้นก็มีมหานีสง อันยิ่งใหญ่ไปสารบังเกิดเป็นผลอย่างน่าอัศจรรย์เหมือนชีวิตของพระสุภัทเถระเจ้านั้นเป็นตัวอย่างที่ลูกๆควรจะนำไปปฏิบัติตามยิ่งทาราบูชาทั้งอามิสบูชาและปฏิบัติบูชาด้วยแล้วมหานิสงนั้นก็จะยิ่งทับทวีคูณ ไม่มีประมาณดังนั้นให้ตั้งใจมั่นทีเดียวว่าเราจะอาบุญทั้งสองอย่างนี้ให้เต็มที่เต็มเปี่ยมบริบูรณ์กันนะจ๊ะท้ายที่สุดนี้หลวงพ่อขออวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตัตกไม่พร่องบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้มีดวงปัญญาสว่างสวัย ก้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเทิน อยู่ตลอดเวลาเราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกันมองดูตะว,วันก็ดวงเดียวกันและอยู่ร่วมกันในโลกไปนี้